โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้าใหม่นะทุกคนเป็นกิจกรรมนะครับผมตำนานความร้อนแรงนะครับผมที่ลุกโชนขึ้นอีกครั้งนะผมก็ กล้ามลาวานะครับผมหรือสักลาวากลับมาแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนว่า จะมาแบบไหนแล้วก็จะหมดเท่าไหร่ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมชาววัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับ อ่า Free Fire กันอีกแล้วนะทุกคนซึ่งวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนก็จะเป็นของเก่านะที่กลับมาใหม่นั่นเองนะทุกคนซึ่งหลายๆคนครับผมรอคอยกิจกรรมนี้กันอยู่นะครับทุกคนซึ่งพี่ก็รอเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่มาเออ มันไอของที่อยากได้ไม่มานะทุกคนก็ตามนั้นเนี่ยทุกคนก็ โอเคนะผมก็จะเป็นสักลาวานั่นเองนะทุกคนก็ก่อนจะไปดูนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเค ไปดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าจะมาแบบไหนครับผมไปไปดูกันครับ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะทุกคนก็เป็นกิจกรรมนะครับสักทอง <coughs> นี่ฮะตำนานความร้อนแรงนะครับผมที่ลุกโชนขึ้นอีกครั้งนะทุกคนก็กิจกรรมนี้นะผมจะมาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมถึงสิบสามมิถุนายนนั่นเองนะครับทุกคนก็จะมาเป็นสักลาวานะครับของผู้ชายแล้วก็จะเป็น ของผู้หญิงเนาะ สักทองสักอะไรเงี้ยนะทุกคนก็เข้าไปดู จะมาในตู้นะครับผมเป็นตู้กาชารังผึ้งนั่นเองนะทุกคนไม่สามารถใช้โทเก้นสากลได้นั่นเองนะครับน้องๆฮะก็ตามนั้นนะครับทุกคนก็จะมีเป็นสักลาวานะครับผมซึ่งไม่สามารถที่จะแลกได้นั่นเองนะครับทุกคน สักลาวาไม่มีการันตีนะครับทุกคนก็ที่จะมีการันตีก็จะเป็นนะครับผมอ่านี่ครับเป็นกล้ามทองหญิงนะครับที่การันตีนะครับผมกล้ามทองหญิงก็จะเป็นหกร้อยแปดสิบเก้าโทเค็นนะครับผมกล้ามทองไอ้กล้ามฟ้าผู้หญิงนะครับจะสี่ร้อยสามสิบเก้าโทเค็นนะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นสองร้อยแปดสิบเก้าโทเค็นนั่นเองนะครับทุกคนก็ โอเคนะครับผมตอนนี้นะทุกคนพี่ก็มีแล้วนะเป็นสักลาวาแล้วนะทุกคนพี่มีแล้วมีอยู่แล้วนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้จะลองสุ่มให้ดู
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เริ่มต้นแค่ สิบสอง บาท โคตรถูกทุกคน และยังมีแพ็คอื่นๆที่ลดราคาอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บไซต์ richman shop dot com หลังเติมมีใช้เป็นส่วนลดได้อีก หรือจะเติมออนไลน์ก็ทำได้ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าน้องๆสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
นะครับผมว่ามันจะหมดสักกี่เพชรนะที่ จะได้นะทุกคนแต่ว่าพี่ขอจำกัดไว้สักพันเพชรละกันนะทุกคนเพราะว่า เออ เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้จะสุ่มไปทำไมอ่ะเออเข้าใจปะเออนะครับผมเพชรก็ โหแพงมากนะสำหรับเพชรนะครับทุกคนตามนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวพี่ขอจัดสัก หนึ่งพันเพชรแล้วกันนะดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับทุกคนตามนั้นนะครับน้อง อุ้ยจับแมวก่อนนะครับน้องแมวขึ้นบนคอมอีกแล้ว โอเค จัดเลยครับทุกคน มาหนึ่งพันเพชรมาดูกันว่ามันจะ ได้อะไรบ้างนะครับผม โอเค นี่ได้มายี่สิบสองโทเค็นครับผมเฮ้ยได้เยอะอยู่นะจะว่าไปก็ได้เยอะอยู่นะ เออ เดี๋ยวเหลือสักสองพันเพชรแล้วกันเนาะ สิบเจ็ดโทเค็นครับผม คือถ้าได้ซ้ำมันได้สี่โทเค็นใช่ปะทุกคนเออ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะแต่มันมาแบบเนี้ยพี่แบบว่าเออ มันน่าจะมาสักลาวาผู้หญิงปะ สักลาวาผู้หญิง ก็จะมาด้วยปะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับทุกคนได้มายี่สิบแล้วครับทุกคน ถ้าได้มายี่สิบนะครับผมสิบครั้งก็ได้สองร้อยแล้วนะครับทุกคน เออสิบเจ็ด โอเคทุกคน พี่คิดว่าน่าจะต้อง เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ทุกคน โอเคตอนนี้ได้ยี่สิบสี่นะทุกคน คือถ้าได้ของซ้ำมันจะได้มันจะได้เป็นโทเค็นนะครับทุกคน เออเนี่ยรอบนี้ไม่ได้ซ้ำก็ได้เป็นโทเค็นล้วนๆเลยนะทุกคน นี่ฮะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนได้เฉลี่ยแล้วครั้งละสิบเจ็ดโทเค็นนะครับทุกคนก็คือถ้าเกิดไม่ได้ของที่มันซ้ำนะครับผมก็ได้ประมาณสิบเจ็ดโทเค็นสิบครั้งก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโทเค็นนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมถ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโทเค็นนะครับผมถ้า สามพัน เพชรก็จะได้เป็นสามร้อยสี่สิบโทเค็นนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม สามพัน เพชรน่าจะได้เป็น สามพันเพชรได้ได้เป็นกล้ามดำอืมนะครับประมาณนั้นหรืออาจจะได้หรืออาจจะการันตีก็ได้นะครับผมแล้วแต่ บางทีแบบดวงดีอาจจะได้ก่อนนั้นก็ได้นะทุกคนเออนะครับผมประมาณนั้นโหกล้ามทอง หกพัน เพชรเลยเหรอประมาณนั้นนะทุกคนก็ น้องๆนะครับผมหมดกันกี่เพชรนะผมคอมเมนต์ให้พี่ดูด้วยแล้วกันนะทุกคนเออนะครับผมพี่หมดไปกี่เพชรวะตะกี้ พี่หมดไป เอ่อ ลบสองหนึ่ง สองหกนะผมพี่หมดไป หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับพี่ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดโทเค็นอ่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เออประมาณนั้นแหละที่พี่แบบสรุปให้ฟังตะกี้นะทุกคนก็ น้องๆก็ลองฟัง แล้วก็น้องๆหมดกันเท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคน พี่ขอไม่สุ่มต่อแล้วนะผมเพราะว่าเดี๋ยวเอาเพชรไว้ทำกิจกรรมอื่นให้ดูกันอีกนะครับทุกคนตามนะนะทุกคนยังไงก็พี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยนะผมพี่ได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้น้องๆได้ดูกันอีกนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันนะครับ